กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLiST S1 เคยนะกับเกม Douluo Dalu : สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่พอสมควรนะครับผมเพิ่มระบบต่างๆนานามามากมายเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมว่าขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W A R P Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับหรือยังสามารถ add Line PowerPay ไปได้อีกด้วยอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะโอเคทีนี้นะครับผมเรามาดูทีละส่วนกันเลยดีกว่าหลังจากที่อัปเดตเมื่อวานนี้เขาก็ยังไม่ได้มีการแจกของรางวัลชดเชยเนาะแต่เพิ่งแจกเมื่อเช้านี้นะครับผมเป็นของรางวัลสิบตั๋วเหมือนเดิมนะครับผมก็รับไปเลยเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันเลยดีกว่าครับผมนั่นคือไฮไลท์หลักเลยนะวงแหวนเทพอ่าตอนนี้เพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมถามว่าไอ้วงแหวนเทพนี่คืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่วงแหวนที่สองแล้วกันเพราะว่าอันแรกผมแปลงเป็นเทพแล้วเรามาดูกันครับระบบตัวนี้ก็คือเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาวงแหวนสีอะไรก็คือเป็นเทพนั่นแหละนะครับผมไม่รู้ว่ามันเทพอะไรบ้างอ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นเทพสมุทรใช่ไหมล่ะเทพสมุทรแล้วก็จะเป็นเทพทูตสวรรค์อ่าแล้วก็สีเขียวนี่ก็น่าจะเป็นปีปิตงนั่นแหละทีนี้คำถามที่หลายๆคนก็จะผุดออกมาเลยว่าพี่ครับแล้วเลือกสีอะไรมันดีที่สุดนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยตัวละครตัวนั้นนะครับผมใช้อะไรเป็นหลักอย่างเช่นตัวละครเสือนะครับผมใช้การโจมตีปกติใช่ไหมอันนี้มันก็บอกไว้อยู่ว่าบวกการโจมตีปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เสือเราจำเป็นจะต้องอันนี้ไหมก็ไม่มีนะครับผมแล้วถามว่าตัวละครโจมตีปกติเนี่ยมีตัวอะไรบ้างก็มีแต่จูชิงมีเสือไต้มุไปก็ไม่คุ้มนะครับผมแต่ละตัวไม่คุ้มหมดแล้วถ้าเกิดว่าใครยังใช้เสืออยู่นะครับผมในการเล่นโจมตีปกติให้มันแรงๆโอเคตัวนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับของทูตสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นการตีบวก skill วิญญาณใช่ไหมล่ะเรื่องตีบวก skill วิญญาณหกปีก damage มาจากไหนก็มาจาก skill วิญญาณที่แปดใช่ไหมล่ะดังนั้น damage มันจะอยู่ที่ skill วิญญาณแล้วก็ควรใส่ไปครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้อย่างสุดท้ายก็คือการตีบวกร่างจริงถามว่าตัวละครไหนมันได้ใช้บ้างก็คือพวกตัวละครที่มีกายแท้ damage สูงๆนั่นแหละมีแค่ตัวละครเดียวนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้ก็คือตัวละครอย่างปู่กระบี่ เอส พี นะครับผมเพราะว่าปู่กระบี่ เอส พี เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นพร้อมกับกายแท้ของเขาใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปว่าปู่กระบี่เนี่ยเป็นตัวละครเพียงแค่ตัวเดียวที่ damage แม่งมาจากกายแท้ดังนั้นใครเล่นปู่กระบี่ก็ควรที่จะเลือกเป็นวงแหวนสีเขียวนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ทั้งสามสีสามรสกินอะไรก็ได้ <laughs> โอเคผมขออนุญาตแปลงเป็นอันนี้เขาบอกไว้ก่อนนะว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนได้เห็นพี่อ้นบอกว่าเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับผมต้องมี item ก่อนณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็ทีนี้ครับผมก็จะมีในเรื่องของการตีบวกอายุเพิ่มขึ้นไปอีกอ่าอันนี้ก็ผมตีไปแล้วถ้าเกิดว่าเราตีมันก็จะได้ความสามารถเพิ่มนะผมขออนุญาตกดตีไปเพราะว่ามีอยู่อีกหนึ่งชิ้นครับผมตีไปปุ๊บก็จะบอกเลยทีม buff โจมตีหลายช่วงบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ ตัวละครหกปีได้ใช้ไหมได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีการโจมตีหลายช่วงอยู่แล้วเนาะและถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันหามาจากไหน ก็จะแจกนะครับผมในหน้าปัจจุบันเนาะจะเป็นการแจกรายวันนะครับผมก็สามารถรับได้วันละสองอันหรือถ้าเกิดว่าใครแบบไม่พอใจนะครับผมก็ซื้อไปเลยนะสิบเก้าบาทได้สี่อันแล้วก็อันละหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบความรวดเร็วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะมีอะไรที่ผมต้องพูดอีกเกี่ยวกับวงแหวนเทพขออนุญาตดูก่อน อ่าน่าจะไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคก็เลือกเป็นทางด้านของทูตสวรรค์นะครับผมแทบทุกตัวเลยเพื่อประกอบการตัดสินใจอันนี้พี่อ้นได้มีการแคปมาให้แล้วนะครับผมแต่ละตัวใช้อะไรบ้างเรามาดูกันครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็นสีทองหมดเลยนะครับผมก็ตีบวกเป็นประมาณนี้เห็นไหมว่าสีทองตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากสีทองหมดเลยอันนี้มีแซมสีเขียวไปด้วยของตัวอะไรของตัวเสียวอูไอชูราอ่าอันนี้ก็สีทองนะครับผมสีทองทั้งหมดเลยแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรสีอะไรเพิ่มเติมแล้วทำไมมันเป็นสีส้มอ๋อสีส้มน่าจะเป็นการตีบวกอายุที่สูงมากๆแล้วเนาะสีมันก็เลยน่าจะเข้มอันนี้พี่อ้นก็ได้มีการบอกไว้ด้วยว่าสีเขียวเนี่ยจะได้ใช้อยู่นะนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างถังห้าวตอนที่มีกายแท้นะครับผมณปัจจุบันก็คือเราต้องเล่นถังห้าวแบบเปล่าๆไปก่อนแล้วก็คือต้องใช้ตัวนี้แหละนะเป็นสีส้มโอเคเอาเป็นว่ามันคือสีส้มทองนะครับผมใส่ไปให้หมดเลยแบบนี้มันไม่มีอะไรหรอกยกเว้นปลูกกระบี่ไปใช้เป็นสีเขียวก็พอแค่ตัวละครปลูกกระบี่นะแล้วก็ระบบต่อไปครับก็คือตำแหน่งเทพแล้วก็มาที่จิตสำนึกนะครับผมจิตสำนึกเทพใช่ไหมอ่าใช่จิตสำนึกเทพหลอมตัวนี้ถามว่าทำอะไรอีกแล้วนะก็คือคล้ายๆกับการใส่กระดูกเหมือนกับไอ้พวกนี้แหละนะบททดสอบที่ผ่านมาคุณก็ใส่ใส่ไปแล้วถามว่าหามาจากไหนนะครับผมการอัพเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายมั้ง <laughs> มันก็คือแบบรูปแบบสูตรเดียวสูตรเดิมนะครับผมการอัพมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากดังนั้นผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันแล้วกันซึ่งการอัพเนี่ยจะอยู่ในที่ป่าล่าวิญญาณเอ้ยไม่ใช่ดิของเนี่ยจะสามารถหาได้จากพวกนี้แหละนะครับผมเห็นไหมก็จะได้ในเรื่องของหินสวรรค์ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับผมนี่พวกนี้อ่ะสุ่มจิตสำนึกสายป้องกันโอเคได้มาจากตรงนี้แหละส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เอาไปอัพอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบเพิ่มพลังเราก็จะไม่พูดถึงเนาะมันง่ายๆเองโอเคแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันอย่างที่สามนั่นก็คือสายใยแล้วก็ skill วิญญาณสืบทอดนั่นเองครับอันนี้ถามว่ามันคืออะไรมันก็คือ skin ที่คุณมีนั่นแหละครับเมื่อก่อนเนี่ย skin มันก็ได้มาเพื่อเพิ่มความเท่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับผม skin บวก damage นะครับ <laughs> โอเคโดย skin เนี่ยจะแบ่งแยกออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับผมจะเป็น skin ขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงอ่ะจะเป็นประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมี skin อะไรก็จะสามารถปลดได้นะครับผมใครไม่มี skin ก็ไม่สามารถปลดได้และก็อย่างแรกที่คุณควรที่จะทำเนี่ยกดมาที่ตัว i ด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็อัพเลเวลให้สูงสุดคุณมีเท่าไหร่นะครับผมเลเวลปัจจุบันวิญญาจารย์สำรองถึงเลเวลอ่าหกร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมอย่าลืมไปใส่กันด้วยมันนับปะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโซ่พลังวิญญาณวิญญาจารย์สำรองตรงนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ดูก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ขออนุญาต test ในตรงนี้ก่อนไม่เพิ่มนะครับผมไม่รู้ว่าแม่งนับจากอะไร เลเวลวิญญาจารย์สำรองก็น่าจะอ่าเท่าไหร่อ่ะมันหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อนวิญญาจารย์สำรองไม่ใช่นะครับผมวิญญาจารย์สำรองไหนของแม่งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะเอาเป็นว่าเราก็อัพให้สุดและถามว่าเราอัพสุดแล้วได้อะไรนะครับผมมันก็จะได้เหรียญนะทุกๆชั่วโมงอ่ะอย่างเช่นผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผมได้เป็น สามพันหกร้อยสามสิบหก แล้วถามว่าเอาไปอัพอะไรเอาไปอัพทางด้านของอายุของ skin นะครับผมเรามาที่หมวดแรกเนาะหลังจากที่เราได้เหรียญตรงนี้มาเราก็สามารถอัพอายุได้แต่ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปอัพอายุพวกของขั้นสูงดีกว่านะครับผมไอ้พวกขั้นต่ำๆเนี่ยเอาไว้ทีหลังแล้วไอ้หนึ่ง skin เนี่ยมันบวกอะไรบ้างอย่างเช่นของเบนจามาสเนี่ยก็คืออัปเกรด damage skill วิญญาณที่หนึ่งหรือ skill วิญญาณที่แปดของวิญญาจารย์ฝ่ายเราเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ดีไหมดีนะครับผมอ่ะเพิ่มแต่มันก็ต้องใช้โดยรวมนั่นแหละนะครับผมมันถึงจะได้แบบดีขึ้นนี่เห็นไหมจะเป็นประมาณนี้แล้วถามว่าไอ้ชั้นต้นชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงเนี่ยมันต่างกันยังไงซึ่งการอัพตรงนี้แหละนะครับผมเรามาดูที่อัพอายุนะเราสามารถกดอัพได้กดที่ตรงนี้หนึ่งทีปุ๊บและการที่มันเคลื่อนแต่ละ หนึ่งพัน ปีไปถึง หนึ่งหมื่น ปีไอ้ตรงนี้นะครับผมเอฟเฟกต์มันก็จะมีการเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพให้มันเปลี่ยนไปก่อนปุ๊บเปลี่ยนยัง อ่ายังไม่ถึงนะครับผมอ่ะแล้วขออัพให้แบบ หนึ่งหมื่น ปีก่อน และทุกคนมาดูตรงนี้ครับ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าหมื่น ปีเนี่ยก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น ปีมันแล้วแต่ขั้นนะครับผมอันนี้มันเป็น skin ระดับขั้นต้นขั้นกากๆเองขั้นกากๆแบบยังได้แค่นี้ <laughs> แล้วก็ต่อไปครับขั้นกลางนะผมเราสามารถอัพไปได้ถึง สี่หมื่น ปีเลยเห็นไหมยิ่งแบบว่า skin ระดับ rare กว่าเดิมเนี่ยมันก็คืออัพได้เยอะขึ้นแล้วก็สูงสุดนะครับผมสามารถอัพได้ไปถึง หนึ่งแสน ปีเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเยอะมากนะครับผมใครที่มี skin ระดับ rare เยอะๆอันนี้ก็บอกเลยว่าโคตรที่จะดีครับผมบวก damage ได้เยอะและยังไม่ได้หมดแค่นั้นอีกครับผมเรามาดูที่การอัพดาวถ้าเกิดว่าเรามี skin ซ้ำเราสามารถเอามาอัพดาวได้เห็นไหมว่าการอัปเกรด damage นะครับผม skill วิญญาณที่หนึ่ง skill วิญญาณที่แปดจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองดาวเนี่ยโดดมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห พี่แกกะแบบเอา skin มาขายนะครับผมมีมาขายอีกแล้วโอ้ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไปนะวิธีการอัพดาวเนี่ยเราควรที่จะมาอัพตรงนี้ให้เต็มก่อนแล้วก็ทุกๆชั่วโมงเนี่ยเราจะได้เหรียญการอัพปีมานะครับผมเนี่ยพูดแปลกๆเนาะการอัพปีแล้วต่อไปครับผมเราไปดูที่ skill วิญญาณอ่าแบบรวมวิญญาณอะไรของแม่งนี่แหละ <laughs> ไอ้ง่ายคือเราเนี่ยสามารถเลือกได้เพียงแค่ชุดออกรบสองชุดเท่านั้นและถามว่าเราควรที่จะติ๊กตัวไหนติ๊กตัวที่มีอายุเยอะที่สุดนะครับผมอย่างเช่นเซตตัวนี้มันมี เอส พี สองตัวถ้าเกิดว่าผมอัพเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสน แล้วก็จะเป็นตัวนี้ไม่รู้กี่ปี <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นต่ำใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเป็นขั้นต่ำทั้งหมดแล้วเราไปกดออกรบเนี่ยถามว่ามันได้น้อยกว่าไหมมันได้น้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น สองหมื่น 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 แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัว หนึ่งแสน ติดมาเยอะๆหน่อยนะครับผมอ่ะก็ ดูดีขึ้นไปอีกแล้วก็เขาบอกด้วยนะเวลาเรากดออกรบเนี่ยมันจะมีแบบว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมสามารถมากดเช็คดูก่อนได้ว่าคุณอยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนเนาะอันนี้ขอไม่อธิบายเพิ่มเติมเยอะก็แล้วกันเอาเป็นว่ามีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผม skin และยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะเพราะว่า skin เนี่ยมันยังมีในเรื่องของร้านค้า skin อีกด้วยเรามาที่ skin ชั้นดี skin สะสมแล้วก็ skin ไอ้คัดสรรอะไรของมันนี่แหละนะครับผมก็คือ skin ระดับสูงที่สุดเรามาดูกันดีกว่าแล้วถามว่าเราจะได้สิทธิ์ในการซื้อจากไหนนะครับผมก็คือตู้ปลุกปรารถนารายวันเรามาที่ตู้นี้แล้วก็มาที่ตู้ไอเอาซื้อขาตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกตู้ rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันออกก็เท่ากับว่าเราเนี่ยผ่านเงื่อนไขหนึ่งสิทธิ์ <laughs> อ่ะอธิบายฟังดีๆนะครับผมอันนี้ผมได้มีการทดลองมาให้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น skin ชั้นดีเนี่ยมันความคืบหน้าเป็นแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมแล้วคุณก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็น skin ระดับขั้นกลางนะครับผมคุณเนี่ยจะต้องแบบว่าสุ่มตู้ปลุกปรารถนารายวันเนี่ยถึงสี่ครั้งหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องสุ่มให้ออกถึงสี่วันนะครับผมสุ่มวันนี้ออกแล้วก็วันถัดไปเก็บสะสมเรื่อยๆกว่าคุณจะได้หนึ่งสิทธิ์นั่นเองครับแล้วก็ต่อไป skin คัดสรรเนี่ยคุณต้องสุ่มออกประมาณสิบครั้งสิบวันนั่นเอง <laughs> แล้วถามว่าตอนนี้คุ้มไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเล็ง skin พวกนี้ผมบอกเลยว่ามันยังไม่คุ้มเพราะว่าในเรื่องของไอ้เหลือเวลาห้าวันตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันไม่สามารถเก็บสิทธิ์ทันแล้วเพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็ตีไปราวๆประมาณสิบวันใช่ไหมล่ะแต่ตรงนี้มันจะ reset อยู่ที่ห้าวันก็คือจบครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมแต้มมันจะถูก reset นะพยายามดูวันเวลาด้วยนะครับผมคำนวณให้ดีๆและทีนี้ถามว่าไอสิทธิ์ตรงนี้ล่ะถ้าเกิดว่าเราได้สิทธิ์มาแล้วมันจะ reset ไหมไม่ได้ reset ครับผมเราสามารถเก็บสะสมได้อ่ะจะเป็นประมาณนี้และก็ต่อไปครับเรามาเจาะลึกเข้าไปอีกก็คือราคา skin เนี่ยมันจะมีสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ทับสิบเก้าบาทเฮ้ยทำไมมันลดเยอะจังนะครับผมการลดของมันเนี่ยมันคืออะไรก็คือคุณเนี่ยต้องมีบัตรซื้อ skin ประมาณสักสองอย่างถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรซื้อ skin ตรงนี้ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรซื้อ skin นะครับผมก็ต้องสองร้อยสี่สิบเก้าไม่รู้ว่าบัตร skin เนี่ยหามาจากไหน <laughs> เอาเป็นว่าเอาไว้เป็นวันนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีบัตร skin มันกดได้ไหมยังไม่มีนะของขวัญการอัพดาวเออถ้าเกิดว่า มีตรงนี้นะครับผมก็จะช่วยลดราคาได้เยอะเลยนะครับผมอย่างเช่นพวก skin แพงๆเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ สองพันสามร้อย เลยนะครับผมลดเหลือเจ็ดร้อยก็หายไปประมาณ หนึ่งพัน บาท <laughs> คุ้มไหมก็โอ้โหแต่ว่ามันใช้เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบอันเลยใช่ไหมเมื่อกี้ใช่บวกยี่สิบอันอันเดียวก็หายากแล้ว <laughs> โอเคจะเป็นประมาณนี้ครับเอาล่ะแล้วก็ต่อไปครับผมเรามาดูที่ตู้ปลุกพลังวิญญาณกันดีกว่าเพิ่มระบบใหม่มาก็คือระบบสับเปลี่ยนนะครับผมเงื่อนไขก็คือคุณเนี่ยควรที่จะมีตัวละครห้าดาวก่อนหรือว่าร่างจริงวิญญาณยุทธของคุณเนี่ยครบห้าดาวคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการปรับเปลี่ยนกดเข้าไปหนึ่งที่นะครับผมจากนั้นเนี่ยเราสามารถย้ายได้เลยว่าตัวไหนที่คุณอยากให้มันออกจิตอ่ะถามว่ามันคืออะไรพี่ปกติเนี่ยเราสุ่มตัวละครตัวหนึ่งแล้วมันหลุด rate มาอย่างเช่นอ่ะหลุด rate ได้ทางเลี่ยคุณจะได้เป็นอะไรแน่นอนครับว่ากายแท้ของคุณตันแล้วห้าดาวของคุณตันแล้วมันจะออกเป็นอะไรมันออกเป็นผลึกสีม่วงครับอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากได้ผลึกสีม่วงแล้วมันเยอะเกินไปคุณสามารถสลับให้มันมาอยู่ตรงนี้ได้เวลาคุณออกถังเลียซ้ำคุณจะไม่ได้ผลึกวิญญาณสีม่วงแล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นอ่าแต้มไอจิตนะครับผมจิตวิญญาณจะเป็นประมาณนี้อ่าดังนั้นก็สามารถเลือกได้ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยมันสามารถหลุดเลทได้ทุกตัวอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะหลุดเลทเป็นตัวละครหรือว่าหลุดเลทเป็นกายแท้ก็จะได้เป็นจิตครับหากคุณเนี่ยย้ายมาเป็นฝั่งนี้ส่วนตัวละครระดับ เอส พี ล่ะเฮ้ยมันหลุดเลทได้เหรอไม่ใช่ครับผม ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้จิตมันก็รอตู้ตัวละครมันกลับมาดีดันหรือมีให้สุ่มนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันออกมานะครับผมแล้วคุณมีตัวละครห้าดาวมันก็จะมีการแปลงเป็นจิตให้ทันทีจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเข้าใจตรงกันแต่ผมคิดว่าถ้าพูดมันคงไม่เห็นภาพใช่ไหมดังนั้นผมขออนุญาตสับเปลี่ยนไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวละคร เอส พี เราไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่ามันไม่มีทางออกอยู่แล้วแล้วผมก็จะไปซื้อตั๋วอ่ะเดี๋ยว test ให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันเป็นประมาณไหน <laughs> ยอมเสียเลยเนี่ยอ่ะยิ่งไม่มีเพชรอยู่ด้วยปึ๊บโอเคเลือกมาไม่มีตัวไหนที่มันออกเป็นผลึกสีม่วงแล้วนะครับผมเพราะว่าผมย้ายไปเป็นจิตหมดแล้วอย่าลึกนะขอแค่สามสิบใบก็พอสามสิบใบแล้วออกเลยได้ไหมลุ้นอื้อหือไม่ออกครับผมออกดีๆเหอะนะไม่อยากจะแลกเปลี่ยนตั๋วเลยอย่าลึกโอ้โห เกมแบบหนังหมาสัสๆเลยเปลี่ยนตั๋วได้นะอ่ะสักสิบใบก่อนครับผมจะแค่ทีสเองไม่ต้องเอาลึกขนาดนั้นก็ได้ไม่ไหวนะเอาดีๆไปนะครับผมปึ๊บขอข้ามโอ้โห นั่นไง ไปครับผมอีกสิบใบโอเคหมดตูดนะครับผมไม่ต้องสุ่มแล้วถังหงถังห้าวเนี่ยรีวิวแต่ละทีก็หมดตูดครับผมปึ๊บกดข้ามโอเคนะครับผมเอาสุดไปไหนๆแล้วก็เอาให้มันจบๆครับสิบใบสุดท้ายกดข้ามไปนี่เห็นไหมผมได้นิ่งลง เอส พี นะปกติมันจะได้เป็นอะไรเป็นเศษใช่ไหมนี่เห็นไหมมันก็จะได้เป็นจิตแล้วอืมโอเคคุ้มไหมเนี่ยกับการแบบรีวิว <laughs> หมดไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ไม่เหลือนะครับผมโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับระบบจิตแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของระบบเตาหลอมอ่าเตาหลอมวิญญาณเรามาดูกันดีกว่าก็ถามว่า อ่ามันปรับอะไรอัพดาวง่ายขึ้นนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่ามันสามารถหล่อดาวทั้งหมดได้ทันทีนะครับผมแล้วก็ไอระบบปรุงยาเนี่ยก็คือเพิ่มมาใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวเก่าเนี่ยยังอัพไม่หมด <laughs> คุณดูตัวเก่านะครับผมแล้วก็มีตัวใหม่ก็ระบบเดียวกันนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสุ่มมาปุ๊บแล้วก็กดหล่อดาวทั้งหมดนะครับผมเพิ่มพลังนะอันนี้อธิบายไว้แล้วสามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมเอาเป็นว่ามันเพิ่มตรงนี้มาแล้วก็ต่อไปครับอันนี้แอบดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดนึงจริงๆก็คือคุณสามารถปลุกพลังรายวันได้ตอนนี้วันละหนึ่งตั๋วและคุณได้หนึ่งตั๋วคืนนะครับผมเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะสามารถไอ สุ่มตู้ปลุกพลังรายวันฟรีได้ในทุกๆวันแล้วนะครับผมอาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรใช่มันไม่ได้เยอะหรอกนะครับผมกดๆเล่นๆไปเถอะ <laughs> เอาไว้ทำภารกิจกันแล้วกันเนาะมันก็ช่วยได้ใช่ป่ะมัน reset ไหมผมก็ไม่ได้กดด้วยเมื่อวานนี้ลืมไปได้ยังไงก็ไม่รู้แต่คิดว่าตีห้าเนี่ยก็น่าจะมีการ reset ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะน่าจะมีการ reset นะครับผมของพวกนี้ตู้ปลุกพลังวิญญาณยุทธรายวันใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันเป็นช่วงกิจกรรมหรือเปล่าเพราะว่าสีทองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงกิจกรรมใช่ไหมล่ะอืมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีแล้วก็ต่อไปครับผมเพิ่มคอนเทนต์ใหม่นั่นคือเสาศักทรงศักดิ์สิทธิ์อะไรนี่แหละอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตีเลยเขาพากันตีกันไปหมดแล้ว โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เราสามารถท้าทายจัดทีมได้ใช่ไหมอ๋อนะครับผมจะเป็นประมาณนี้มีกระดูกวิญญาณอันดับผู้เล่นใช่ไหมอุ้ยมีกรอบเท่ดีนะเนี่ยราชาหอกอ๋อจะเป็นตามอันนี้ใช่ไหม แล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะอัปเกรดเลเวลเสาศักดิ์สิทธิ์ของหอโอเคนะครับผมก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ของรางวัลกระดูกวิญญาณนะครับผมแล้วก็ที่อัพหอเดี๋ยวนะมันมันอัพหอตรงไหนก่อนอ๋อนี่ไงนะครับผมอัพเลเวลมันมีบอกไหมเนี่ยว่าเลเวลอะไรได้อะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมเอาเป็นว่าไปตีๆกันแล้วกันนะครับผมเพิ่มระบบคอนเทนต์เข้ามาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปทั้งหมดหรือยังนะถ้าเกิดว่าผมขาดตกตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ว่าเฮ้ยมันเพิ่มอันนู้นอันนี้มาแต่ที่แน่ๆเลยอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเพิ่มในเรื่องของไอ้ตั๋วกายแท้เอ้ยไม่ดิตั๋วแลกเปลี่ยนใช่ไหมที่ผมแลกไปเมื่อกี้นะครับผมปกติจะไม่มีตอนนี้ก็คือมีแล้วอ๋อแล้วก็มีอะไรเนี่ยอ๋อนี่ตรงนี้นะครับผมสามารถแลกได้เนี่ยเห็นไหมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณเท่านี้ส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกับแจกฟรีขึ้นมาหน่อยแหละแต่จริงๆมันมีมานานแล้วเราสามารถไปหาได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็จะไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึงพวก